Happy วันนี้ happy อ๋อ รอยยิ้มที่กลับมาว่างั้น
โหยรอยยิ้มที่กลับมาแล้วยิ้มทุกวันเลยเห็นในคลิปอ่ะ
อื ม
ยิ้มตอนไหนยิ้มตอนไหนยิ้มตอนไหน
อืม
เออ หลักฐานเต็มไปหมดเต็มเขาเรียกว่า
ก็ยิ้มแต่ว่ายิ้มก็ไม่ได้สดใสขนาดนี้เปล่า
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ digital footy
ดิจิทัลฟุต
ฟุตสลัด
ฟุตสลัด
แล้วก็โอ้โหเดียวนะคะที่โรงเรียนได้เยอะมากนะคะทุกคน อ้าว เอ๊ะยังไงกันอ่าเอ๊ะ เอ๊ะ บอกไปนะคะว่าสองสีนี้จริงๆเขามีชื่อสีของเขาด้วยใช่ไหม
อันนี้ไม่แย่แต่ว่าถ้าคุณเซฟคุณเซฟลองดูมาดูสิสดใสแบบนี้น่ารักกว่า
แล้วมันจะหมองนิดนึงมันจะทำให้เราดูออกกลืนๆนิดนึงนะกับพวก autumn กับพวกสปริงอะไรแบบเนี้ยคุณระวังหน่อยนะคะ
ได้ครับผม
แต่ถ้าสมมติเรามองไปทาง winter เหมือนกันล่ะ เอ้ยก็
เอ๊ะ
bright เห็นไหมน่ารักสดใสขึ้นมาดังนั้นสีที่มันติดสว่างขึ้นมาหน่อยค่ะ
เออ
อันนี้ได้เลยไม่มีปัญหาเนาะส่วนถ้า ถ้ามันไปทางโทนเข้ม นี่ถ้าไปโทนเข้มๆเห็นไหมอันนี้ก็เท่เหมือนกันอ่ะดังนั้นถ้าอยากจะไปโทนเข้มโทนเข้มอันนี้ไม่แย่ตุ่มแบบอ่อนๆดอกไม้นะคะน่ารัก ตุ่มแบบอ่อนๆดอกไม้นะคะน่ารัก
เออ
อันนี้ น่ารัก ดังนั้นอ่ะดอกไม้น่ารักน่ารัก
เออ
อันนี้
ครับ
น่ารักสดใสเลยค่ะ ถ้าอยากจะใช้อันนี้ใช้ได้นะไม่มีปัญหา Light summer ค่ะนี่ยังค่อนข้างโอเคแต่ถ้าเราไปตุ่นอ่าเห็นไหมเมื่อกี้ถ้ามันเป็นสีตุ่นมันจะทำให้เราดูคล้ำๆดูหมองๆนิดนึงดังนั้นพวกสีตุ่นอ่า
ครับ
คุณ
อาจจะต้องเลี่ยงใช่ไหมคะ
ดังนั้นระวังนิดนึงเนาะเออเลี่ยงๆนิดนึงดีกว่า
อ่า
ครับผม
อ่ะดังนั้นสีตุ่นๆไม่ค่อยแนะนำอู้แต่ถ้าไปเหลืองได้เลยอ่ะ
อืม ได้เลย
อ่าขาวดำขาวดำวันนี้ นี่ดังนั้นวันนี้ใส่ชุดดำมาด้วยเท่ค่ะถ้าจะใส่อะไรสีขาวๆแบบนี้เห็นไหม
เอ้ย
ใส่สีขาวได้
ตอนนี้คุณแอนเดียอาจจะหน้าแดงแล้วนะคะ โอ้ เขาชอบอะไรแบบนี้จริงๆอ่ะ ดูเขาชอบอะไรแบบนี้จริง
ค่ะเห็นไหมขาวไม่ได้แย่เลยค่ะดังนั้นถ้าคุณอยากจะใส่คุณอยากจะสามารถใส่พวกสีขาวๆอันนี้ก็ไม่ได้แย่เหมือนกันอ่าดังนั้น
อ่า
ๆอ่าอุ้ย อุ้ยเขาเป็นหนุ่มที่เหมาะกับเสื้อขาวได้อยู่อ่า ค่ะ
อ่ะแต่ถ้าเราลองเปลี่ยนไปทางเทาล่ะนี่
ปึ๊บ
สีเทาปุ๊บอ่ะเทาอ่อนๆถามว่าแย่ไหมยังไม่ได้แย่มาก
ไม่แย
สีเทาอ่อนๆยังพอโอเคอยู่อ่าลองรอยดูไหม
โอเค และหมดคิวของอุ้ยแต่ว่าทั้งสองคน รู้ใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวเราจะได้ทำ
ครับผม
personal test ด้วย
อ่า
คราวนี้เราจะได้ทราบแล้วว่าเราจะเป็น
เขาเรียกว่าอะไรนะครับเขาเรียกว่า summer เหรออ้าวถูกแล้วเหรอ
summer อ่ะถูกแล้วเอาเอ๊ะยังไงอ่ะ <laughs> เอ๊ะยังไงกันอ่าเอ้ยเอ้ย
ใช่ครับมันคือ summer นั่นแหละ
ใช่ครับ summer อ่าเห็นไหมล่ะ
อ่า ผมผิดเอง
เออ ก็เป็นสรุปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว่า
ก็จะเอ่อ this one is เอ่อเหมาะเหมาะ
suitable
match matching
อ่า matching
you yeah
เออ
good matching all of this is the best.
เอ๊ะอุ้ยเออ เอาสิ เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงขอบคุณนะคะ ทางด้านของผู้โชคดีของเราด้วยนะคะ thank you very much เอ่อเอ๊ะยังไงกัน ยังไงขอบคุณนะคะ ทางด้านของผู้โชคดีของเราด้วยนะคะ thank you very much เอ่อเอ๊ะยังไงกัน
ลองไปดูสีดำโอ้
อ่า
นี่เท่เลยเห็นไหม
เฮ้ย
นี่
เออเออแหม
อ่ะพอใส่สีดำปุ๊บเป็นไงหน้าเขาจะดูแบบมีความเท่มีความ
ครับ
smart เพิ่มขึ้นมาค่ะ ดังนั้นถ้าเป็นสีดำนี่ได้เลยอ่ะ
อ่ะ ได้เลย
อ่าขาวดำขาวดำค่อนข้างเท่นะ
เออ แล้วแล้ว โอเคนะคะ สามสี่และห้าสำเร็จครับ ทนจริงนะคะ
หนุกมาก
หนุ่มมาก เอาอย่างนี้เมื่อกี้เนี่ยเป็นเกม สองหนึ่ง
มะขาม
ได้ไงอ่ะ อ่าโอเคครับ แล้วก็โอ้โหเวทีเรานะคะ
ถึงวันทองจะสองใจแต่ผมมารักเดียวใจเดียวนะครับ
ได้ ได้ ถือว่าได้ถือว่าได้ อุ้ยไหวไหมเออ เอาล่ะ เอาล่ะ พร้อมไหมพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วนับเลยนะคะเฮ้ย เอาไม่ได้นะ เอาใหม่นะ ชอบมากชอบมาก เอาล่ะ เฮ้ย เออ อ่ะ พร้อมแล้วบอกเลยนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมครับ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าได้ค่ะ เก่งมาก เห็นไหมล่ะ
ลิปก็ต้องสีแดงอยู่แล้วแต่ว่า
วิ อ่ะ
จริงๆมีหลายสีเลยเป็น
เออ
L'Oréal Paris นะครับ
นี่ นี่แหละที่เราเลือกมาถูกคน นี่แหละ
อย่าลืมเขย่าก่อนใช้นะครับ
นี่โอ้โห ไม่ลืมสักอย่างอะนะสุดๆเออ อย่าไปยอมค่ะ อย่าไปยอมค่ะ น้องเซฟเร็วเรา present ด้วยเลย เออ
เมื่อกี้ทำไมเห็นหัวสั่นอย่างเดียว
เขย่าลิฟต์ค่ะเอออ่ะโอเคคำแกถูกต้องไปเรียบร้อยนะคะใจตรงกันไปเรียบร้อย
ครับผม
เขาเล่นเองเขาเขินเองนะคะอ่ะและคำต่อมา <laughs> ยังยังยังขัดอยู่ น้องเซฟช่วยพี่อูด้วยเห็นไหมล่ะ เซฟโอ้โห ผมไม่ทันเลย เฮ้ย เอาแล้วไง เออ ครับ ตอนนี้เขาวุ่นวายกันสุดๆเออ จะเริ่มเป็นรูปช็อตแล้วนะคะ อ่าอุ้ยแบบว่าน่ารักมาก โอเคนะคะ เอาแล้วไงเอาแล้วไง เออ อันนี้แล้ว
เป็นบรรยากาศที่คิดถึง ใช่ ก็ใช่ก็ไม่ได้เจอกันสักพักหนึ่งเลยใช่ไหม่
ครับ นี เนาะเออคิดถึงใครโอ้เขาถามด้วย
ต้องถาม ต้องถามอีกคน
เออ
โอ้ทำไมโยงมาผมอะ
เออ
ไม่ได้พูดชื่อ
เอาอย่างนี้วันนี้ร่วมงานกับเราว่าเดี๋ยวเราจะนั่งพูดคุยเฮ้ย โอ้โหจับตัวไว้ได้ดีก่อนเพราะว่าทางด้านนี้คือเขาซนกันสุดๆนะคะโอ้โห
ก็หล่ออยู่ดีใช่ไหม
ครับ เฮ้ยคือการ confirm เหรอ เอาแล้วไงเอาแล้วไง เออ อันนี้แล้วใส่นะคะ รอสัญญาณนะคะพร้อมนะคะไปหนึ่งสองสามค้างไว้ค่ะค้างไว้นะคะ อ่าอีกรูปค่ะอีกรูปเปลี่ยนแอคได้ค่ะ หนึ่งสองสามค้างไว้ค่ะ อ่า แล้วขอวิดีโออีกนิดเดียวค่ะโอ้โหวิดีโอให้พูดอะไรไหมคะหรือว่าโบกมือ ยังไงดี เออเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เขา famous เหมือนกันเหรอ อ่าโอเคค่ะให้เป็น L'Oreal นะคะ X อู อู Save นะคะอ่า L'Oréal Paris นะคะ X อู อู Save ไหวไหม L'Oréal Paris X อู อู Save นะคะพร้อมนะสามสองหนึ่ง โอเคค่ะ โอเคโอ้โห ขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวให้น้องอูน้องเซฟนะคะขึ้นด้านบนเวที อีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้โหเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้ค่ะ
Early in the morning, I still get a little bit nervous. Fighting my anxiety constantly, I try to control it. Even when I know it's been forever, I can still feel the spin. Hurts when I remember and I never wanna feel it again. Don't know if you get it, cause I can't express how thankful I am. That you were always with me when it hurts, I know that you'd understand. I don't wanna lose control. Nothing I can do anymore. Trying every day when I hold my breath, spinning.